สวัสดีจ้า มาพบกับจุ๋มพาโชค มื้อนี้จุ๋มสิพาพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆมาสำรวจ ตรงจุดที่จุ๋มได้มาขอ ขนมไทยเนาะจ้ะเนาะ นี่คือบริเวณที่จุ๋มมาขอ ขนมไทยที่กับพระแม่ แม่ตานีเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ คือพื้นที่โดยรอบ ที่มาขอ ขนมไทย อากาศบรรยากาศก็ว่างเวงเนาะจ้ะเนาะ คุ้นๆกันบ่จ้ะ มืดสนิท ขอเวลานี่ล่ะจ้ะเป็นเวลาที่ดี นี่คือสถานที่ ที่จุ๋มได้มา ขอขนมไทยแล้วจ้ะ ป่ากล้วย เพิ่นว่าก็ระดับหนึ่งอยู่เด้อจ้ะ อยู่ข้างโพนเนี่ยจ้ะ ข้างโพน หมาก็เห่า นี่จ้ะคือสถานที่โดยรอบที่ จุ๋มสิได้พาพ่อพ่อแม่แม่มาขอขนมไทยเนาะจ้ะเนาะ นี่คือสถานที่โดยรอบ นี่แต่โพนนี่ โพนของเมืองลับแลจ้ะตรงนี้ ที่ขอก็ขออยู่ข้างๆกันนี่ละจ้ะ นี่ละจ้ะคือสถานที่ ตรงทางหน้าของเมืองลับแล เดี๋ยวเราจะไปจุดที่ จุ๋มพาโชคได้ไปขอ ขนมไทยนะจ๊ะเนาะ นี่ละจ้า เบิ่งกัน อีกครั้ง จ้าชัดๆอีก จังใดก็ขอฝากคลิปคลิปนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับจุ๋มพาโชคในเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ สวัสดีจ้า